จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด พร้อมแนวทางเสริมดวงเฮงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ เราพบกันเป็นประจำ แล้ววันนี้นะครับเป็นการจัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชคครับ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ในรอบที่แล้วเนี่ยหมอแมนจัดได้ หก ราศีนะครับ จัดอันดับมาได้ หก ราศีนะครับ ก็อย่างที่เคยเรียนเอาไว้นะครับ บางงวดก็จะได้ หก บ้าง บางงวดก็จะได้ เจ็ด บ้าง นะครับ มีบางงวดนะก็มี ห้า เหมือนกันจัดอันดับ ห้า ราศีนะครับ แล้วก็ถ้า ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณสัก สองสาม ปีก่อนเนี่ยมีการจัดอันดับ แปด ราศีด้วยนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะว่าทิศทางการโคจรของดวงดาวนั้นอาจจะมีแนวโน้มนะครับนะไปในทิศทางใดนะจะดีหรือไม่ดีนะจะส่งเสริมแต่ละราศีเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับดาวเนาะอ่าคราวนี้นะครับเอ่อเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยจัดอันดับไว้เอ่อหกราศีนะครับ แล้วก็เลขที่มาเนี่ยจะเป็นเลขของราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ราศีสิงห์นะครับ ปรากฏว่าเอ่อเลขของราศีพิจิกเนี่ยที่มาก็คือ สี่สาม นะครับ ด้านบนนะครับ หมอแมนให้ไป สามสี่เก้า เลขมา สี่สาม ด้านบนเนี่ย พิจิกเนี่ยหมอแมนจัดเอาไว้อันดับที่หนึ่งด้วยนะ คราวที่แล้วนะครับ จัดอันดับไว้อันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลขก็มาด้วยนะครับ เออ แล้วโอ้โห ก็ถือว่า นะ เรียบร้อยโรงเรียนแมงป่อง <laughs> นะครับ ใครที่ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะที่ตามเลขตัวเองเนาะ อ่า ซึ่ง อ่า หมอแมนบอกให้เพื่อนๆเนี่ย อ่า ติดเลขตัวเองเอาไว้อยู่แล้วนะ ไม่ว่าท่านเนี่ย จะ ได้รับการจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้รับการจัดอันดับเอาไว้นะครับ ก็แนะนำให้ อ่า ซื้อเลขตัวเองติดเอาไว้สักหน่อยนะครับ เออ ก็คือถ้าเวลาเขาไม่ออกเนี่ยนะครับ มันก็เราก็ติดเอาไว้ไม่ต้องเยอะนะ อ่า เอาแค่ เอาที่เราไม่เดือดร้อนนะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเลขเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็การว่า เราได้ค่าขนมนะ ได้ค่าน้ำร้อนน้ำชานะ อืม ได้ค่าขนมได้ค่ากับข้าวนะ เออ บางคนก็ได้ค่ากับข้าวซะเยอะเลยนะครับ <laughs> บางคนได้หลักหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ เออ ได้ค่ากับข้าวนะ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย จัดไว้ จัดไว้อันดับที่หนึ่งแล้วพอดีเลขมานะก็ สี่สาม นะครับ ส่วนอีกราศีหนึ่งคราวที่แล้วคือราศีสิงห์ ราศีสิงห์เลขมา หกหนึ่ง เป็นสองตัวล่างนะครับ แต่ราศีสิงห์เนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้เลยนะครับ เขาไม่ได้ติดอันดับเอาไว้นะครับ แต่ก็เคยเรียนเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่า เอ่อ ถ้า ท่านได้เลขไปแล้วนะครับซื้อเลขตัวเองติดไว้ไม่ว่าท่านจะถูกจัดอันดับหรือไม่ถูกจัดอันดับเห็นไหมครับอย่างราศีสิงห์เนี่ยถ้าท่านเห็นว่าไม่ติดอันดับแล้วท่านถอดใจไปนะครับท่านไม่ตามเลขตัวเองเนี่ยเลขออกมาหกหนึ่งน่าเสียดายมาก เออเห็นไหมเออว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะมีเกณฑ์ ถูกหวยหรือไม่ถูกหวยนะตัวเลขก็คือตัวเลขนะครับเลขไหนที่เด่นก็ให้ไป นะครับว่าเอ่อนอกเหนือจากดวงดาวแล้วเนี่ยสิ่งที่หมอแมนไม่สามารถจะรู้รู้ได้ก็คือเรื่องของบุญวาสนา ของแต่ละบุคคลนะครับจึงได้มีเรื่องของแนวทางเสริมดวงมอบไปให้นะครับ เออเอาละเอาละนะครับในรอบนี้นะครับการจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคนะครับท่านก็ดูเอาเพื่อความบันเทิงนะเออแล้วก็ อย่าลืมนะย้อนกลับไปดูเรื่องของตัวเลขในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดหมอแมนทำคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามากันที่อันดับที่เจ็ดก่อนเลยนะครับอันดับที่เจ็ดครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีกุม ราศีกุมครับกุมนี่เขาเรียกว่าคนถือหม้อน้ำนะครับราศีกุมเนี่ย เอ่อโชคลาภของคุณเนี่ยดาวโชคลาภก็คือดาวพระฤหัสบดีอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยสถิตเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในราศีที่สี่จากราศีกุมนะครับซึ่งเป็นปทุมเกณฑ์ที่ พักองศาคือถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีงามความสำเร็จ ความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่แต่ว่า เป็นไปโดยลักษณะที่ว่าเชื่องช้านะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหมอแมนทายไว้แล้วว่าราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยนะครับตั้งแต่พฤหัสเข้ามาเนี่ยเมื่อประมาณสักพฤษภาคม ปีนี้แหละเมื่อต้นปีเนี่ยคุณจะต้องมีทิศทางมีแนวทางนะครับมีความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องของถิ่นฐานบ้านช่องนะทรัพย์สินต่างๆนะครับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะต่างๆต้องมีทิศทางมีแนวโน้มนะที่เป็นไปในด้านความสำเร็จนะครับเพราะดวงดาวเป็นปทุมเกณฑ์นะครับเอ่อเรียกว่าความสำเร็จที่รอคอยบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะแก้ปัญหาโดยการไปจำนองนะครับไปเขาเรียกว่าคุยกับธนาคารนะครับ ลดดอกเบี้ยบ้างอะไรบ้างนะครับปรับเปลี่ยนนะในเรื่องของสินเชื่อนะครับแล้วแต่ว่าบริบทในชีวิตของคุณจะอยู่ที่ระดับไหนถ้าอยู่ที่ระดับที่ว่าจับจ่ายใช้สอยง่ายดายนะครับอยากจะได้ทรัพย์สินอยากได้ของอย่างเงี้ยคุณสามารถซื้อได้เลยนะครับมีเกณฑ์ได้แน่ๆนะครับแต่ถ้าอยู่ในวิสัยของการที่ต้องแก้ปัญหานะครับที่ต้องจ่ายหนี้อยู่แล้วก็มีการ ยกย้ายถ่ายเทก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยดวงดาวเนี่ยเขาส่องแสงลงมาเนี่ยเปรียบประหนึ่งว่าเป็นการบอกนะโอกาสของเรานะครับแต่ว่าเรื่องราวของแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่นะครับว่าอยู่ที่บริบทไหนนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภราศีกุมเนี่ยมาเน้นย้ำกันนะครับ ที่โดดเด่นขึ้นมาในรอบนี้เนื่องจากว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยยกย้ายนะครับในวันที่สิบหกธันวาคมพอดีแล้วยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภของราศีกุมนะครับแล้วยกย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปควบรวมกับดาวเสาร์โยกสัมพันธ์กันเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ก็โชคลาภมาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคไม่ทันตั้งตัวหรอกครับไม่ไม่คิดว่าจะถูกก็ถูกนะหรือถ้าเกิดบางทีคิดว่าจะถูกเก็งไว้ว่าจะถูกบางทีอาจจะถูกไม่เยอะ <laughs> นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวนะครับอาจจะถูกเลขที่เราไม่ได้เน้นก็ได้นะครับแต่เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งเรือนโชคลาภเนี่ยราศีกุมเนี่ยเรือนโชคลาภเป็นเรือนพฤหัสแล้วอาทิตย์เข้ามาเนี่ยอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรของพฤหัสนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับคราวนี้ราศีกุมเนี่ยนะก็อาจจะได้จากนะคู่ครองเพศตรงข้ามอะไรก็ว่าไปนะครับใครไม่มีคู่ครองก็ลองดูที่เพศตรงข้ามเป็นหลักนะครับช่วงนี้ใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามใครนะครับเข้ามาอาจจะทำงานร่วมกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับก็ดูเลขจากเขาก็ได้นะครับ ราศีกุมเนี่ยแนวทางเสริมดวงคือหนึ่งไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับสองไปทำเกี่ยวบ้านพักคนชราคนแก่คนเฒ่าคนชรานะครับราศีกุมถูกจัดไว้อันดับที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับอันดับที่หกได้แก่ราศีและลัคนาราศีมีนนะครับราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยดาวโชคลาภของคุณคือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับเป็นวินาศอยู่แล้วนะครับดาวโชคลาภดวงที่สองนะครับก็คือดาวจันทร์นะครับปรากฏว่าดาวจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในตำแหน่งราศีเมถุนเป็นสี่แก่ลัคนานะครับ เท่านั้นเนี่ยก็ยังคิดว่า ถือว่าโอเคแต่ว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ มันมาโอเคมากๆเนี่ยเพราะว่าอิทธิพลของละดาวศุกร์นะครับซึ่งยกย้ายเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายวันที่ห้านะครับวันที่ห้าธันวาคม ยกย้ายเป็นเทวีโชคเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภของราศีมีน จุดนี้คือจุดที่เด่นที่สุดทำให้ราศีมีนนั้นมีเกณฑ์ได้โชคจากเพื่อนฝูงจากญาติพี่น้องนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ล่วงลับไปแล้วหรือเป็นคนที่มาจากต่างแดน นะครับหรืออยู่ต่างแดนก็ได้นะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนำโชคนำลาภมาให้ดาวศุกร์นะครับโยกสัมพันธ์กับดาวพระราหูเป็นศุกร์ราหูเนี่ยเขาเรียกว่า คู่เขาเรียกว่าโภคทรัพย์จากอบายมุขนะเออก็คือมันแปลได้หลายความหมายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในความหมายเรื่องโชคลาภของเราเนี่ยนะครับศุกร์หมายถึงเงินสดศุกร์หมายถึงโภคทรัพย์นะแล้วมาอยู่ในตำแหน่งลาภะด้วยโชคลาภด้วยแล้วพระราหูทับลัคนาราศีมีน นะครับโยกกับดาวศุกร์เนี่ยศุกร์กับราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเงินจากหวยนะพูดง่ายๆ <laughs> นะครับอ่ะก็มีทั้งได้เงินเสียเงินแหละเพราะศุกร์กับราหูนะมันคือความฟุ้งเฟ้ออยู่แล้วใช้เงินก็ใช้เยอะนะใช้จ่ายก็ใช้เยอะเวลาได้ก็ได้เยอะนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับราศีมีนเนี่ยเออแนวทางเสริมดวงในราศีมีนก็เน้นให้คุณไปทำเกี่ยวของกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับราศีมีนถูกจัดไว้อันดับที่หกนะครับ ต่อมาครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พฤษภครับ พฤษภหรือพฤษภานะครับพฤษภเนี่ยดาวโชคลาภดาวพฤหัสบดีครับซึ่งทับลัคนาราศีและดาวโชคลาภทับลัคอยู่แล้ว จริงคุณว่ามีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องโชคลาภเนี่ยตลอดนะทั้งปีตั้งแต่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับยาวไปถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าได้เป็นราศีที่โดดเด่นด้านโชคลาภมากกว่าใคร นะครับเพราะดาวโชคลาภนั้นทับลัคนะครับดาวโชคลาภดวงที่สองดาวพุธปรากฏว่าเล็งลัคนาราศีนะครับถึงแม้ว่าจะเดินช้าไปบ้างนะครับหยุดเดินบ้างนะครับแต่เขาก็เล็งครับเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดี นะครับราศีพฤษภเนี่ยดาวนักปราชญ์สัมพันธ์กับเรือนชะตาดาวนักปราชญ์เนี่ยก็คือพุธกับพฤหัสบดีนะครับแล้วก็เป็นดาวนักคิดนักคิดนะนักคิดนักปราชญ์ความคิดสร้างสรรค์ เอาง่ายๆนะราศีพฤษภนะอ่าบางคนถึงจะถึงขั้นขนาดที่ว่า คำนวณเลขเองได้เลยคำนวณเล่นเลขแล้วเล่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรสี่ห้าในดาวนักปราชญ์นะครับสี่ศูนย์ในดาวความคิดสร้างสรรค์นะครับห้าศูนย์เนี่ยอ่าก็เป็นดาวนักคิดนะนักคิดแล้วก็นักวิจัยนะเอ่อเพราะดาวความคิดดาวนักปราชญ์ดาวความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมารวมอยู่ทั้งทับและเล็งลัคนาราศีทำให้ราศีพฤษภเนี่ยจะมีแง่มุมนะฮะจะมีในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะการคิดวิเคราะห์นะครับสามารถที่จะคำนวณนะสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะครับออกมาแม่นยำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤษภเนี่ยลองอ่าคิดเลขเองเลยนะครับหรือว่าดูว่าเลขตัวไหนที่คุณชอบเนี่ยคุณก็ลองซื้อดูนะฮะอ่าหมอแม่นี่ก็ลัคนาพฤษภนะก็ทุกวันนี้ก็คำนวณเลขเองอยู่นะครับหรือบางทีเนี่ยเราก็ได้มานะฮะได้เลขจากชีวิตประจำวันแล้วก็ลองมาลุ้นหวยดูนะครับก็ถูกบ่อยนะครับบอกต้องบอกเลยว่าถูกบ่อยนะถูกจากเลขประจำวันนะบางทีอาจจะเป็นเลขคิวกาแฟนะครับเลขคิวการทำธุรกรรมจากธนาคารนะครับหรือเป็นเลขคิวนะฮะอย่างล่าสุดนี่ไปเที่ยวมานะครับก็ไปเที่ยวเป็นงานอีเวนต์นะเวลาเข้างานเนี่ยซื้อตั๋วเข้างานเนี่ยก็จะมี list เอ่อ wristband นะฮะแล้วก็จะมี number นะตัวเลขนะครับก็ได้ number มานะครับสี่สี่แปดอ่าสี่เออสี่สี่แปดนะครับ ก็สี่สี่แปดปรากฏว่าไป เข้ากับหวยเวียดนามนะครับนะพี่หน่อยพี่หน่อย <laughs> นะเออเนี่ยคือมันก็ได้แบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับรอบนี้นะหวยไทยนะครับพฤษภนะก็ยังเก่งเรื่องการคำนวณอยู่สามารถคำนวณเองได้หรือเลขที่ได้มาจากชีวิตประจำวันนี่แหละก็จะโดดเด่นนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเลขจากการทำบุญต่างๆถ้าคุณไปวัดคุณทำบุญคุณบริจาคอะไรต่างๆตัวเลขจากการทำบุญต่างๆจะเป็นสื่อนำโชคให้คุณได้ นะครับพฤษภนะก็โดดเด่นแนวทางเสริมดวงเนี่ยให้คุณไปทำสังฆทานยา สังฆทานยาทำบุญด้วยยารักษาโรคต่างๆนะครับโรงพยาบาลสงฆ์เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะครับพวกนี้ได้นะครับพฤษภถูกจัดไว้อันดับที่ห้า ต่อมาครับอันดับที่สี่ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีกรกฎครับ ราศีปูนะฮะกรกฎเนี่ยดาวโชคลาภคุณเนี่ยดาวศุกร์นะครับดาวใหญ่เนี่ยดาวหลักเป็นดาวศุกร์ปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเทวีโชคและเล็งลัคนาราศีนะครับยกย้ายในวันที่ห้าธันวาคมสวยงามนะครับกรกฎเองมีดาวอังคารทับอยู่นะครับพอดาวศุกร์ย้ายมาปุ๊บเขาก็มาเล็งกับอังคารกลายเป็นว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับโดดเด่นทั้งในเรื่องของโชคลาภผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูโดดเด่นเรื่องของอาชีพการงานจะนำมาซึ่งทรัพย์นำมาซึ่งการเงินนะครับเนี่ยโดดเด่นหลายจุดนะครับดาวโชคลาภดวงที่สองครับก็คือดาวอังคารปรากฏว่าอังคารก็ทับลักนะครับถึงแม้อังคารจะเป็นนิดก็คือเสื่อมนะครับก็แปลว่าคุณอาจจะได้เนี่ยโชคลาภอาจจะได้มาบางส่วนอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหรือคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งที่ชำรุดเสียหายหรือการเจ็บป่วยนะครับนะก็หลากหลายนะครับการเจ็บป่วยที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะที่ชำรุดมีโอกาสเป็นสื่อนำโชคให้ทั้งหมดเพราะว่าดาวอังคารแปลว่ายวดยานพาหนะนั่นเองนะครับเออก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับแนวทางเสริมดวงกรกฎเนี่ยอย่างแรกก็ทำด้วยของมีคมนะทำทำบุญเกี่ยวของมีคมนะใบมีดโกนแปดเล่มนะหรือแปดกล่องนะครับแล้วก็มีดผ่าตัดเข็มฉีดยานี่ทำได้เลยอ่าอย่างที่สองเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับของกินนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มการออกโรงทานนี่ก็ทำได้นะครับราศีกรกฎก็ถูกจัดไว้อันดับที่สี่ครับ ต่อมาครับนะเราจะเข้าสู่นะครับนะเป็นเขาเรียกว่า top สาม top สามสำหรับราศีเนี่ยที่ถูกจัดอันดับเอาไว้นะครับเจ็ดราศีมีโชคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มเลขเด่นนะครับมีอยู่สามกลุ่มนะครับสองกลุ่มแรกชื่อว่าหมอแมนพารวยอันนี้ก็ add ไลน์มานะครับสอบถามนะเดี๋ยวหมอแมนจะส่ง รายละเอียดให้ให้ท่านไปสมัครกับทางแอดมินของ partner ไปเลยนะครับกลุ่มอีกกลุ่มนึงนะกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเป็นกลุ่มตลอดชีพอันนี้ก็มีค่าบริการนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาทตลอดชีพมีวอลเปเปอร์มงคลแถมให้นะครับเออก็ add มาได้นะครับเอาล่ะครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับกับการนะจัดอันดับนะเป็น top สามแล้วนะครับจากอันดับเจ็ดราศีมีโชคสิบหกธันวาคมหกเจ็ดอันดับที่สามครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พิจิกครับ ราศีพิจิกครับเจ้าแมงป่องนะแมงป่องพยองเดชแล้วครับตอนนี้นะครับพิจิกเนี่ยดาวโชคลาภดาวหลักนะครับคือดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธทับลัคนาราศีครับนะทักษะก็สวยยามที่สลากออกก็ไปออกยามพุทธะด้วยนะครับเขาเรียกว่ามีกำลังแบบสุดๆเลยนะครับดาวโชคลาภนะดาวรองเป็นดาวพฤหัสบดีปรากฏว่า เล็งลัคนาราศีนะครับนะก็เล็งมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วแต่ก็ติดอยู่ที่ว่าช่วงนี้นะครับเขาดัน เดินถอยหลังนะครับกำลังเขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่แต่ด้วยความเป็นจุลจักรนะครับได้ดวงมาตรฐานจุลจักรเนี่ยก็แปลว่าความสำเร็จย่อมย่อมมันก็เลยมีโอกาสนะที่พิจิกเองเนี่ยก็จะมีโชคมีลาภนะครับดังที่คราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนเนี่ยก็ทายไว้ครับลักษณะนี้แหละแต่จัดไว้อันดับที่หนึ่งเลยพิจิกนะคราวที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงฮะเลขมาด้านบนนะครับสี่สามอ่าแล้วก็เข้าไปเลย <laughs> อ่าก็นี่แหละครับก็คือความแม่นยำทางโหราศาสตร์นะที่บางทีเนี่ยเราก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้หรอกนะอย่าไปหาข้อพิสูจน์มาเลย <laughs> นะครับแต่โหราศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าโหราศาสตร์ที่เป็นโหราศาสตร์ดวงดาวนะอ่านะดวงดาวนะที่มีรากฐานมาจากดาราศาสตร์นะครับก็คือ astrology นะครับมีความน่าเชื่อถือได้แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยนานาชาติเขาก็ใช้กัน นะครับเออแหมยาวไปซะแล้ว <laughs> พิจิกนะครับก็ นะอย่างที่บอกนะครับรอบนี้ยังมีเอ่อ การเขาเรียกว่ามีความน่าลุ้นอยู่ ยังมีโอกาสอยู่นะครับถึงจะน้อยกว่าคราวที่แล้วเพราะว่าอะไรว่า ดวงดาวเนี่ย ก็มีการปรับเปลี่ยนทำให้มีราศีอื่นที่โดดเด่นกว่านะครับพิจิกไม่ใช่ว่าคุณจะแย่ลงหรอกนะครับแต่มีราศีอื่นที่เขาโดดเด่นกว่าขึ้นมานะครับอันดับเนี่ยก็ดูไว้เล่นๆขำๆก็เลยจัดไว้อันดับสามก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสำหรับเลขของพิจิกเนี่ยหมอแม่ก็ให้ไปแล้วในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะเพื่อนๆก็ไปรับชมกันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเลขเขาจะมาหรือเปล่ารอบที่แล้วพิจิกเนี่ย จัดไว้อันดับที่หนึ่งแล้วเลขก็มาสี่สามนะเขาเรียกว่าฟาดฟาดเลยนะครับชาวพิจิกเนี่ยคราวที่แล้วนี่น่าจะร่ำรวยกันเยอะ <laughs> นะเออรอบนี้ก็มาลุ้นกันนะดาวหลักดาวรองค่อนข้างจะสวยงาม เคล็ดลับเสริมดวงพิจิกรอบนี้ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับแผ่นพับโบชัวนะฮะบทสวดมนต์หรือจะเป็นหนังสือสวดมนต์ออกทรัพย์ปัจจัยในการจัดพิมพ์จัดสร้างบทสวดมนต์ต่างๆนะครับนะแผ่นพระคาถานะบูชาต่างๆก็ได้หมดนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือสังฆทานยานะทำบุญเกี่ยวกับการเจ็บป่วยพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับโรงพยาบาลสงฆ์นะเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์พวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับราศีพิจิกถูกจัดไว้อันดับที่สาม ต่อมาครับราศีและลัคนาราศี มังกรนะฮะมังกรครับหรือว่ามะกรนั่นเองนะครับเอาละมังกรนี่นะมังกรนี่ก็หลาย หลายหลายครั้งนะที่เคยจัดดับไว้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอ่ะ ก็ต้องบอกว่าจะไม่มีเขาก็คงไม่ได้ มังกรเนี่ยดาวโชคลาภดาวหลักเนี่ย คือดาวอังคารเป็นนิดนะก็คือเสื่อม นะครับในรอบที่ผ่านๆมาบางทีมันก็ เกือบจะดีละเกือบจะดีนะแต่มันเหมือนยังไม่ลงตัวนะมีอะไรบางอย่างบางอย่างนี่มันจะติดติดอยู่นะครับรอบนี้จัดไว้อันดับสองเลยนะครับอิทธิพลหลักๆเลยคือดาวศุกร์ที่เคลื่อนย้ายเมื่อวันที่สี่ธันวาคมเคลื่อนย้ายเป็นเทวีโชคและมาทับลัคนาราศีมังกร นะครับดาวโชคลาภก็เล็งลักนะครับแล้วดาวศุกร์ที่มาทับเนี่ยก็เป็นดาวโชคลาภนะเป็นดาวโชคลาภดาวรองนะครับเป็นดาวปุตตะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห เกณฑ์ที่จะได้จากบุตรหลานบริวารนะจากผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆหรือก็ได้มาจาก เรื่องของ เอ่อได้เองโดยไม่มีเหตุผลนะก็มีนะครับหรือจะได้ของใหม่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับของใหม่เสื้อผ้าใหม่นะโภคทรัพย์ทรัพย์สินใหม่ๆก็มีเกณฑ์นะครับนะมังกรนี่มีเกณฑ์ได้เยอะนะครับแล้วก็ดาวตำแหน่งลาภะมีดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวศุกร์ด้วยคือความมั่นคงจริงๆคือถ้ามีแววได้ต้องได้อะเออนะมีเกณฑ์อย่างนี้เลยนะครับแต่จะได้แบบนะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่หรืออาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ชำรุดเสียหายหรือถ้าได้ของได้ทรัพย์สินอาจจะเป็นของ อ่าใช้แล้วของเก่าของมือสองหรือของที่ซ่อมแล้วได้เหมือนใหม่นะครับเพราะว่าอังคารเป็นนิดเนี่ยเขาเล็งรักอยู่นะครับเออก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แย่หรอกครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยทับลัคนาราศีเป็นเทวีโชคโอ้โหก็เรียกว่าเงินนะ โภคทรัพย์โชคลาภความรัก นะเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยมันโดดเด่นพร้อมๆกันเลยนะนี่คือมังกร ดาวทางเสริมดวงราศีมังกรอย่างแรกของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่สองเนี่ยของมีคมทุกประเภทใบมีดโกนแปดเล่มแปดกล่องมีดผ่าตัดเข็มฉีดยานะครับกล้องวงจรปิดเนี่ยทำบุญได้ทำบุญให้วัดได้นะครับ ราศีมังกรถูกจัดไว้อันดับที่สองครับ เอาละครับเราเข้ามาสู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับนะเป็น number one เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าแชมเปี้ยน นะครับของเรานะครับซึ่ง นะคราวที่แล้วเขาก็ติดอันดับมาอยู่ในหกอันดับด้วยในรอบนี้จัดเจ็ดอันดับเขาก็ยังติดนะครับ อันดับที่หนึ่งครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูครับรวมไปถึงผู้ที่มีลัคนาธนู รอบที่แล้วธนูเนี่ยจัดไว้อันดับสามนะครับจัดไว้อันดับสามเลขที่ให้ไปคราวที่แล้วเนี่ยศูนย์หกเจ็ด ราศีธนู ถามว่ามาไหม อ่าว่ากันตรงๆถ้าเป็น เอฟ ซี อาจารย์แมนเป็นลูกศิษย์อาจารย์แมน จะแผลงเลขแผลงตามหลักคู่ธาตุ ศูนย์หกเจ็ดเนี่ยนะครับ ให้ไปเนี่ยนะถ้าคุณจะแผลงนะคุณก็ต้องแผลงอย่างเจ็ดเนี่ยก็ต้องแผลงเป็นหนึ่งถูกป่ะเออ มันก็ต้องมีหกเจ็ดแล้วก็ต้องมีหกหนึ่ง เออเห็นไหมเออต้องมีอ่าหกเนี่ยแผงเป็นสี่เพราะฉะนั้นต้องมีสี่เจ็ดแล้วก็จะมีสี่หนึ่งนะครับไอ้สี่เจ็ดสี่หนึ่งอาจจะไม่เข้าเพราะมันมาสี่สามเนาะเออแต่ว่าไอ้หกเจ็ดกับหกหนึ่งเนี่ยมันเข้าหกหนึ่งนะ อ่าใครเล่นเลขแผงเลขแปลง อ่าก็รับรองว่าน่าจะน่าจะได้แต่ต้องแผงตามหลักนะตามหลัก อาจารย์แมนนะอ่าตามหลักคู่ธาตุนะครับ ตามหลักคู่ธาตุก็ไม่มีอะไรมากอ่ะบอกไว้อีกสักนิดนึงนะฮะเป็นเกร็ดความรู้นะครับก็คือหนึ่งแผงเป็นเจ็ดนะสองแผงเป็นห้า สามแผงเป็นแปด นะครับสี่แผงเป็นหกนะเออนะประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอ่ะจ้าแล้วสมมุติแบบเอ่อเก้าเนี่ยต้องแผงเป็นอะไรบางคนเนี่ยเก้าก็จะไปแผงเป็นหกใช่ไหมตามหลักการที่ว่าเขียนแล้วหัวมันกระดกมันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆแล้วถ้าตามหลักการแล้วเก้าสำหรับอาจารย์แมนนะเก้าแผงเป็นศูนย์ นะครับเพราะว่าเป็นวิญญาณธาตุ เห็นไหมเป็นวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่แบบ จับต้องไม่ได้เออเห็นไหมมันมีหลักของมันอยู่นะในโหราศาสตร์เนี่ยนะครับซึ่งถ้าท่านจะใช้หลักโดยทั่วไปใช้หลักแบบเซียนหวยใช้ใช้หลักแบบที่จำจำกันมาอ่าเช่นหกก็คือเก้าตัวเดียวกันอ่าอ่าเจ็ดเป็นหนึ่งเพราะเขียนเหมือนกันหรือว่าเจ็ดเหมือนกับสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านไม่มีถูกไม่มีผิดบางคนแผงแบบอาจจะไม่ตรงหลักการแต่แผงแล้วถูกได้โชคถูกหวยก็นั่นก็โอเคถูกไหมเออแต่สำหรับอ่าใน ความเป็นโหรนะความเป็น อย่างหมอแมนพลังเลขก็ต้องมีหลักอ่าในการมาจับในการมายึดนะไม่ใช่พูดลอยๆใช่ไหมล่ะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแผงของหมอแมนเนี่ยก็แน่นอนหกกับแผงเป็นสี่เออสี่แผงเป็นหกอย่างนี้นะครับแต่เจ็ดแผงเป็นหนึ่งอ่าเจ็ดจะไม่แผงเป็นสี่อ่าเจ็ดจะแผงเป็นหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นคู่ธาตุไฟเห็นไหม อ่าแล้วคราวที่แล้วธนูเนี่ยถ้าใครติดเลขแผงเอาไว้ <coughs> มันจะมีหกหนึ่ง คุณก็จะถูกสองตัวล่างใช่ปะเออ <laughs> คราวที่แล้วธนูจัดไว้อันดับสามรอบนี้อันดับหนึ่งนะครับดาวโชคลาภราศีธนูเนี่ยคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเขาทับลัคนาราศีธนูอยู่ฮะคราวนี้เขาเคลื่อนออกอันนี้เคลื่อนออกเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนไกลเขาไปอยู่ที่เรือนการเงิน เพราะนั้นเนี่ยดาวเทวีโชคสถิตอยู่ณเรือนการเงินแสดงว่าจะมีโชคด้านการเงิน นะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ยกย้ายวันที่สิบหกธันวาคมเวลา สิบโมงตรง ยกย้ายจากตำแหน่งวินาศเข้าทับลัคนาราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ธนูเนี่ยเจ้าเรือนเขาคือพฤหัสบดี เขาอยู่ในเรือนอริ ธนูเนี่ยค่อนข้างจะเจออุปสรรค เจอความท้าทายเยอะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็อาจจะมีปัญหามีความท้าทายเยอะ แต่ในรอบนี้พออาทิตย์ย้ายเข้ามาทับเนี่ยมันปรากฏว่ามันเหมือนเห็นแสงสว่าง ทั้งในเรื่องชีวิตส่วนตัวในเรื่องการงานในเรื่องโชคลาภเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำชู มันเหมือนเห็นแสงสว่าง มันเหมือนมีคนมาช่วยอีกทีนึงนะครับ โดดเด่นอาทิตย์คือความโดดเด่นเนี่ยนะและอาทิตย์เป็นเทวีโชคโดดเด่นจริงๆนะครับก็ เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าสาเหตุนะว่าทำไมราศีธนูเนี่ยถึงจัดระดับไว้อันดับที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็นะดาวพระเกตเนี่ยโคจรยกย้าย นะยกย้ายวันที่สี่ธันวาคมยกย้ายเข้าตำแหน่งลาภะคือลาภผลของราศีธนู นี่ส่งเสริมมากทำให้ราศีธนูเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ มีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> สิ่งที่เร้นลับนะสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นความฝันแม่น นะ ตีเลขจากความฝันเนี่ยบางทีตีแล้วเข้าเลยนะราศีธนูเนี่ยช่วงนี้นะเซนส์จะดีนะครับจะฝันแม่น ก็ ลองดูนะครับคราวที่แล้วอันดับสามเลขเนี่ยมาแบบเฉียดเฉียดเพราะอะไรเพราะมาเป็นเลขแผงเลขแปลง อ่าให้หกเจ็ดเข้ามาหกหนึ่งนะแต่เจ็ดกับหนึ่งเนี่ยคือตัวเดียวกันอย่างที่รู้นะครับแต่ว่าบางทีเส้นผมบางภูเขาบางคนไม่ได้ตัดเอ่อบางคนไม่ได้แผงก็เข้าใจได้ไม่ว่ากันเพราะว่าทุนทรัพย์บางคนเนาะเอ่อไม่ได้ไม่ได้สะดวกนะครับหรือบางคนอาจจะลืม นะก็รอบนี้ก็ขอให้มาตรงๆเลขราศีธนูนี่ให้ไปแล้ว นะครับให้ไปแล้วนะครับ เอ่อสื่อนำโชคของคุณเนี่ยก็คือบิดามารดาเห็นไหมบิดามารดาหรือว่าอ่าเป็นพวกบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟนะเป็นเลขรอบตัวคุณลองพิจารณาดูนะครับแนวทางเสริมดวงนะราศีธนูเนี่ยอย่างแรกให้คุณไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะกระบอกไฟฉายถ่านไฟฉายนะครับหลอดไฟต่างๆได้หมดเลย อย่างที่สองเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คสายยางยาวสิบห้าเมตรนะครับภาชนะใส่น้ำอะไรต่างๆเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำดื่มบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะเออหรือทำบุญเนี่ย ให้ลงท้ายด้วยสิบห้าก็จะดีมากๆนะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับราศีธนูนะครับก็เอาใจช่วยนะครับ <laughs> คราวนี้ขอให้มาตรงๆเลยแล้วกันนะครับราศีธนูครับถูกจัดไว้อันดับที่หนึ่งครับ เอาล่ะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับก็เป็นหวยไทยงวดสุดท้ายของเดือนธันวาคมนะเพราะว่า ทางการเขาประกาศมาแล้วนะเขาเขาเลื่อนนะจากสามสิบธันวาเลื่อนไปเป็นวันที่สองมกราคมปีหกแปดนะครับเออวันนั้นก็อ่ะเราก็ลุ้นกันเดือนละสองงวดอย่างเงี้ยตามปกติกันแล้วกันนะครับส่วนใครอยากลุ้นทุกวันอยากลุ้นอ่าหรืออยากลุ้นหวยเพื่อนบ้านจันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองเข้ากลุ่มไปดูแล้วกันก็จะมีแนะนำให้นะครับเอาละครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังมีความสุขมากๆนะครับเดินทางก็ปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ